อยู่นิ่งๆได้ไหมได้ไหมอ่ะ ไอ้อยู่นิ่งๆได้ไหมอ่ะขอถ่าย มาถ่ายรูปแมวน่ารักได้ไหมเนี่ย ไม่ <laughs> กิ้งกูรูกูรูอยู่ <laughs> กิ้งกูรูกูรูอยู่ ไหนขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าเด็กส้มหน่อยเอ้ยขอดูหน้าเด็กส้มหน่อยไม่ได้เหรอ?